จุ๊บจุ๊บสวัสดีพี่เป็นหน่อยสวัสดีนะเป็นนะเป็นสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน้ำใส
ชื่อนะคะค่ะ
หรือชื่อเด็กหญิงน้ำใสนะ
ต้องพูดแข็งที่ง่ายอ่ะ
ฮะ
ต้องพูดแข็งคือ
อืม
ต้องพูดไอเฉยคือให้
วันนี้ได้กี่ดาววันนี้ได้กี่ดาว
ให้ของเราดูดวง
หืม
ให้ของเราดวง
ได้สองดาวดวงดวง
ให้ของเราดวง
อร่อยปะ
ให้อะไร
กินอะไร
กินนม
นมอะไร
นมแม่
ฮะ กินนมอะไร
กินนมนี่
กินนมอะไร กินนม
กินนมนี่
กินนมอะไร
กิน ทำไมอ่ะ
จ๊ะเอ
ทำไมอ่ะ
จ๊ะเอ
ไอ้
จ๊ะเอ
ไอ้
จ๊ะเอ
ทำอะไรอ่ะ
จ๊ะเอ ขับรถอยู่
ทำไมอ่ะ
ขับรถ
ทำไมอ่ะ
ขับรถอยู่
ต้องไปกินนม กินนมยาบา
น้ำใส
นมยาบา นมยาบา
นมอะไรนะ
นมยาบา
นมแมวบา
ช็อกโกแลต โอ้โห
บาดมือนะเดี๋ยวบาดมือนะ เดี๋ยวบาดมือนะ เดี๋ยวบาดมือนะ
ฮะ
ฮะ
พี่แบบมือพี่วัด
เดี๋ยวบาดมือน้ำใสนะ ว้าวรถไปแล้ว รถไปแล้ว
ลบแล้วเหรอ
รถไปแล้ว
ลบ
รถไปแล้ว